สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็กลับพบกับรายการโน้ตบุ๊กทุกวันกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ AdminPong ที่อยากจะมานะครับชวนพูดชวนคุยแนะนำนะครับเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆที่มีความน่าซื้อ หรือว่ามีความน่าสนใจ ก็จะสลับสับเปลี่ยนไปมานะครับระหว่างโน้ตบุ๊กหลากหลายแบรนด์ หลากหลายรุ่น แล้วก็หลากหลายประเภทการใช้งาน แน่นอนว่าหลากหลายช่วงราคาด้วยนะครับ ก็เรียกว่าช่วงนี้ก็ยังมีโน้ตบุ๊กหลายๆแบรนด์นะครับทยอยเนี่ยส่งรุ่นใหม่ออกมาเรื่อยๆ ผมคิดว่าก็น่าจะต่อเนื่องไปจนถึงช่วงกลางปีที่เป็นงาน Computex นะครับ คาดว่าหลายๆตัวเนี่ยผมน่าจะได้จับในงานนี้นะ หรืออาจจะจับก่อน อันนี้เดี๋ยวมาว่ากันนะครับสำหรับ Acer นะครับก็ถือว่าเป็นแบรนด์โน้ตบุ๊กที่มีรุ่นให้เลือกซื้อหลากหลาย แล้วก็ในปีนี้ผมเห็นว่าเขาเริ่มมีการซอยนะครับ ในส่วนของตัว Gaming Notebook กันเยอะเลย หลายซีรีส์หลายรุ่นนะครับ อย่างวันนี้ ผมก็จะมาเล่าให้ฟังกับตัว Predator Helios สิบสี่ เฮ้ย สิบสี่ นะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก Gaming จอ สิบสี่ นิ้ว สเปคหน้าจอเนี่ยมีเลือกหลากหลายนะ แต่ว่าท็อปสุดเนี่ยจะเป็น สาม เค สามศูนย์เจ็ดสอง คูณ หนึ่งเก้าสองศูนย์ พิกเซล นะครับ ratio เป็น สิบหกต่อสิบ refresh rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับ น้ำหนักเบาแค่ หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัม ก็จะว่าไปก็ไม่เบามากหรอกครับ เพราะว่ามันจะมีรุ่นที่เบากว่านี้อย่างตัว Titan สิบสี่ อ่า สเปคเองเนี่ยเป็น Intel Core Ultra นะครับ แบบใหม่แบบสับตัวใหม่นะครับ มี เอ็น พี ยู มี Intel เอ ไอ Boost นะครับ ช่วยเลยเรื่องของการเร่งการทำงานด้าน เอ ไอ การ์ดจอก็จะเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ Series ราคาเริ่มต้น สปอยไว้หน่อยนะครับ หกหมื่น บาทขึ้นไป ก็ถือว่าเป็นช่วงราคาที่ค่อนข้างสูง แต่ก็เข้าใจได้ เพราะว่ามันอยู่ในกลุ่มของโน้ตบุ๊กแบบ อ่า High End หรือว่ารองจากตัวท็อปไปแล้วนะครับ ระหว่างนี้เพื่อนๆมีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมก็ชวนพูดชวนคุยได้เหมือนเดิมครับ ผมเห็นครั้งแรกเนี่ยจะเป็นหน้า Official ของเขาแหละนะครับ ที่เขามีการบอกว่า อ่า มีการเปิดตัว นะครับ Predator Helios Neo 14 ตัวใหม่ ซึ่งถือว่าเป็นแบบ Portable เอ ไอ Gaming Laptop ก็คือเป็น Gaming Notebook นะครับ ที่พกพาสะดวกพร้อมกับมีฟีเจอร์ด้าน เอ ไอ เพราะว่าใช้เป็น Intel Core Ultra Processor นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีตัวที่เป็น Nitro สิบหก สเปค Intel ด้วย แต่ว่าตอนนี้ผมขอยังไม่โฟกัสกันแล้วกันนะครับ รวมไปถึงมี landing page ที่มีการบ่งบอกว่า Predator Helios Neo 14 เนี่ย มันมีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับ ให้ผมไล่เรียงตามนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าพระเอกของเขาคือ Intel Core Ultra นะครับ คาดการณ์ว่าน่าจะมีตัวเลือกเป็นแบบ ห้า เจ็ด เก้า เหมือนเหมือนเขาว่าทั้งทั้งแบบ global อะนะ แต่เมืองไทยเนี่ยจะขายสเปคไหนเนี่ย อันนี้ผมคาดการณ์นะ ว่าจะเป็น เจ็ด ไม่ก็ เก้า เท่านั้น เป็น Core Ultra เจ็ด หนึ่งห้าห้า เอช หรือว่า Core Ultra เก้า หนึ่งแปดห้า เอช นะครับ ส่วนตัวการ์ดจอก็มีตั้งแต่ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ แล้วก็ เจ็ดสิบ ซึ่งคาดการณ์ว่าในไทยก็น่าจะจะมีแบบเป็น หกสิบ ขึ้นไป มี Advanced Optimus นะครับ สามารถใช้งานการ์ดจอแยก การ์ดจอ on chip ได้ฉลาดนะครับ มีเรื่องของตัว Purify Voice สองจุดศูนย์ นะครับ ตัดเสียงรบกวนแบบใช้ เอ ไอ เข้าช่วย แล้วก็มี Game Pass ของทาง Windows สิบเอ็ด Microsoft ด้วย สเปคหลักๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่ตัวเล็กแต่ว่าทรงพลังอย่างมากนะครับ เพราะว่าใช้เป็น Core Ultra เก้า หนึ่งแปดห้า เอช นี่คือตัวท็อปสุดของทาง Core Ultra เขาแล้วในตอนนี้ จุดเด่นของ Core Ultra แน่นอนมีเรื่องของเทคโนโลยีการออกแบบชิปแบบใหม่นะครับ สถาปัตยกรรมแบบใหม่จริงๆนะครับ ใหม่จริงๆนะ หลังจากที่ไม่ใหม่มาหลายปีสำหรับ Intel นะครับ แซวซะหน่อย มี core แบบ สาม ประเภทด้วยกันนะครับ มี P-Core นะครับ มี E-Core แล้วก็ แอล พี Core มี เอ็น พี ยู นะครับ Neural Processing Unit ช่วยเลยเรื่องของการเร่งการประมวลผลด้าน เอ ไอ กับในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ที่รองรับ ก็ถือว่าเป็นการประมวลผลด้าน เอ ไอ แบบ on chip ไม่ใช่ on cloud อ่า ซึ่งแม้ว่าในปัจจุบันนี้หลักๆแล้วนะครับ พูดตรงๆเนาะ ฟีเจอร์หรือว่าเครื่องมือที่เราใช้งานกันเนี่ย มันจะ on cloud เป็นหลัก แต่อนาคต on chip อย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งซื้อก่อนก็มีโอกาสได้ใช้ก่อน การ์ดจอแยกนะครับ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ตัวท็อปสุดเนี่ย ก็บอกเลยว่าโห เล่นทุกเกมนะครับ ได้อย่างแน่นอน ส่วนจะลื่นแค่ไหน กราฟิกยังไงเนี่ย อยู่ที่การปรับของเรา แต่ว่ารองรับทุกเกมแน่นอน อย่างเช่น จี ที เอ หก ที่กำลังจะมานะครับ เล่นได้ลื่น อ่านี่ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่ผมบอกไปแล้วแหละ เรื่องของตัว core ประมวลผลนะครับ สาม ประเภท มี Intel เอ ไอ Boost ก็คือ เอ็น พี ยู นั่นแหละอ่า คือมันช่วยหลายอย่างนะ ช่วยทั้งเรื่องแบบซอฟต์แวร์ บางประเภท รวมไปถึงการใช้งานพื้นฐานด้วย อย่างเช่นการวิดีโอคอลหรือว่าการจัดการงานบางอย่างภายในนะครับ แล้วก็มีตัว Intel Thread Director เนี่ยช่วย จัดการอีกทีหนึ่งว่าควรใช้ core ไหนแบบใดใช้กี่ core แบบ automatic เราไม่ต้องไปจัดการอะไรนะครับ มันจะ Optimize ให้อัตโนมัติ การ์ดจอนะครับ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ Series อันนี้ก็เรียกว่า เขาดีเสมอมาและ มีการใช้นะครับ เอ ไอ ในการ enhance นะครับ frame rate ขึ้นมาเออในการ เรียกว่าประมวลผลภาพก็สวยงาม สมจริง แสงและเงา ระบบฟิสิกส์ต่างๆ แล้วก็ยัง ประหยัดพลังงานอีกด้วย เออ ก็เรียกว่าตอบโจทย์ทั้งเรื่องของการเล่นเกม แล้วก็ในการทำงานแบบมืออาชีพ เพราะว่าตัวการ์ดจอเองเนี่ยเขาก็รองรับนะครับ กับซอฟต์แวร์สายครีเอเตอร์หลาย ๆ เจ้าเลยณตอนนี้ดีมาก ๆ ในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ ตัวท็อปสุดเนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบ สาม เค สามศูนย์เจ็ดสองคูณหนึ่งเก้าสองศูนย์ พิกเซล ก็เรียกว่า ขนาด สิบสี่ นิ้วกับ resolution สาม เค เนี่ยมันคมกริบเลยนะ refresh rate หนึ่งร้อยสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับ ค่าขอบเขตสี เอส อาร์ จี บี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่ามีตัว NVIDIA Advanced Optimus ด้วย ทำให้ในการ switching ตัวการ์ดจอ on chip การ์ดจอแยกมันฉลาด ไม่ต้องคอยแบบไปนั่งพะวงแต่อย่างใด ผมแต่สุดท้ายแล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าการ การที่มันสลับเองณวันนี้หรือว่าในอนาคต แล้วก็มี must switch เนี่ย ก็คือบังคับใช้งานการ์ดจอแยก only เนี่ยนะครับ มันจะต่างกันแค่ไหน เหมือนกับ ความต่างมันจะเริ่มลดน้อยลงไปแล้ว กับการที่มีไม่มี must switch เปิดหรือไม่เปิด อื่นๆนะครับ ระบบน้ำร้อนก็เป็น Aeroblade ทรี ดี เจ ดี ห้า นะครับ ใบพัดแบบออกแบบพิเศษเลยในการดูดอากาศเย็นแล้วก็เป่า ลมร้อนออกมา heat pipe ก็ขนาดใหญ่นะครับ มีเรื่องของตัว Liquid Metal ด้วย ที่จะเป็นแบบในการที่ตัวช่วยในการ ดึง ความร้อนออกจากตัวเครื่องได้อย่างรวดเร็วจากตัวชิปโดยตรง ส่วนตัวผมเชื่อใจ Acer นะว่าเขาทำได้อยู่แล้ว ผมแคร์แค่ว่ามันดังหรือเปล่าแค่นั้นเองนะ เวลามัน full load นะครับ ถ้าไม่ full load ก็คือเงียบแหละ แต่ถ้า full load ก็คือก็ที่ผ่านมา Acer เขาขึ้นชื่อว่ามันแบบมันทำงานอย่างหนักหน่วงก็คือมันดังนะครับ แล้วก็มีในส่วนตัว เอ ไอ Assist นะครับ ต่างๆ นานาด้วยกันแต่หลักๆคือเป็น Acer Purify Voice สองจุดศูนย์ นะครับ ก็คือตัดเสียงรบกวน เราสามารถ เรียกว่า ใช้งานเรื่องของการที่เราวิดีโอคอลประชุมออนไลน์ หรือว่าในการคุยในเกมเนี่ยได้เลย จากไมโครโฟนของตัวเครื่องโดยตรง ไม่ต้องแบบไปต่อเอ่อไมค์แยกแต่อย่างใดแล้วนะตอนนี้นะครับ เพราะว่ามันแยกเสียงเราได้ ว่าอันนี้เป็นเสียงมนุษย์นะครับ อันนี้เป็นเสียงเกมหรือว่าเสียงรบกวนอื่นๆ มันจะแยกย่านเสียงเนี่ยออกมาได้อย่างแบบฉลาดเลยแหละนะครับ แน่นอนก็ใช้ตัว Intel Core Ultra แหละเบื้องหลัง อ่าอื่นๆนะครับ พวกตัว Predator Sense นะครับ สามารถปรับไฟ อาร์ จี บี ได้ ตัวนี้จะเป็นไฟ อาร์ จี บี สาม โซนนะ จะปรับแบบ Static หรือว่า Dynamic ก็ได้ แล้วก็ในการปรับต่างๆ ในการโหมดต่างๆ ก็ยังมีให้ปรับอยู่อย่างครบถ้วนนะครับ Acer เนี่ยจะเป็นโน้ตบุ๊กที่ปรับโหมดได้เยอะนะ Eco Balance Performance นะครับ Turbo แล้วก็ Auto สักอย่างหนึ่งปะ โดยที่กดผ่านทางปุ่มเนี่ยนะครับ จะมีปุ่มปรับอยู่ ส่วนตัวผมถือว่าสะดวกมากๆเลยนะ ในการใช้งานจริงๆนะครับ แล้วก็จากการที่เป็นโน้ตบุ๊ก Sizing สิบสี่ นิ้ว แน่นอน numpad ไม่มีนะครับ นี่ยังไม่พูดถึงตัวเครื่องเลยเนาะ ตัวเครื่องเองเนี่ย ผมดูภาพนี้ประกอบดีกว่า ตัวเครื่องเองเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่มีดีไซน์ที่สวย จะว่าไปแล้วมันก็คือเอ่อ Predator Helios Neo สิบหก ตัวใหม่ ซีรีส์ใหม่ที่ย่อส่วนลงมานะครับ ดีไซน์ก็ถือว่าสวยแบบดูดีเรียบง่าย ไม่รุงรังจนเกินไปนักนะครับ ตัวเครื่องเองเนี่ยทำจากฝาอ่าตัวเครื่องเองเนี่ยทำจากวัสดุโลหะทั้งชิ้น ทั้งฝาหลังนะครับ part A part B part C ทั้งหมดเลย แล้วก็มีในส่วนของตัวโลโก้ <coughs> Predator แบบใหม่ สวยนะครับ นอกจากมาแล้วก็มีลวดลายนิดนึงให้มันรับเข้ากัน บานพับก็เป็นโลหะแข็งแรงดีนะครับ ตัวเครื่องออกเป็นแนวสีสันแบบเงินเงินโทนสว่างสว่างนะครับ อืม สวย ส่วนตัวผมว่าผมชอบเลยนะ ในส่วนนี้นะครับ การเชื่อมต่อก็ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นพวก ยู เอส บี Type A Type C Thunderbolt สี่ นะครับ Micro เอส ดี Card เอช ดี เอ็ม ไอ เป็นต้น LAN อาร์ เจ สิบห้า ก็มีมา ก็เรียกว่าตัวเครื่องเองเนี่ยมีความเป็นเหลี่ยมเป็นสันนะครับ แต่ก็ดูแล้วสวยงามลงตัวเออในปีนี้เหมือนกับทาง Acer เนี่ยเขาไม่ได้แค่เน้นเรื่องของ Purify Voice ที่เป็นแบบ เอ ไอ เข้ามาช่วยใช่ไหมล่ะ แต่ว่าตัวฮาร์ดแวร์เองนะครับ ไมโครโฟนเนี่ยสามตัวนะ ด้านอ่าด้านขอบหน้าจอด้านบนเนี่ยที่เป็นเว็บแคมแบบ Full เอช ดี นะครับ มีไมโครโฟนแบบคู่ติดตั้งเอาไว้อยู่ แล้วก็ขอบตัวเครื่องด้านหน้าเนี่ยจะมีไมโครโฟนอีกตัวหนึ่ง ช่วยรับเสียงกันแล้วก็ขจัดเสียงที่มันรบกวนออกไปได้อย่างฉลาดยิ่งขึ้น คีย์บอร์ดเองก็เป็น gaming แหละนะครับ กดสะดวกแน่นอน แล้วก็ touchpad ขนาดใหญ่ ดีไซน์แบบซ่อนปุ่มเอาไว้ มองจากมุม top ขึ้นมาเข้ามานะครับ ก็จะเห็นถึงว่าไฟเนี่ยเป็นแบบ สาม โซนนะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่มีnumpad ไง ก็เลยเหลือ สาม โซนก็พอ เลอง layout ก็คุ้นเคยกันนะครับ ปุ่ม power อยู่มุมขวา มี Predator Sense อยู่ที่ด้านล่าง แล้วก็มีปุ่ม Copilot ด้วยเห็นไหม เดี๋ยวจะไม่เป็น เอ ไอ พี ซี นะครับ ต้องมีในยุคนี้สำคัญเนาะนะครับ กับภาพลักษณ์แล้วก็ทาง Microsoft เขาก็ต้องการผลักดันด้วยแหละ ระบบเสียงก็เป็นลำโพง สอง ตัวนะครับ แล้วก็รองรับเป็น ดี ที เอส เอ็กซ์ Ultra กับอุปกรณ์ที่รองรับ อันนี้ก็จะเป็นข่าวเมืองนอกแหละนะครับ การเชื่อมต่ออื่นๆก็เป็น Wi-Fi หก อี ไร้สายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของตัว เออจริงๆต้องบอกว่าเป็นหน้าจอ สิบสี่จุดห้า นิ้ว สิบสี่จุดห้า นิ้วนะครับ ถึงจะเป๊ะจริงๆ อันนี้จะเป็น spec sheet และที่ผมว่าดีนะ คือค่อนข้างละเอียดเลยนะ อืม รหัสเนี่ยจะเป็น พี เอช เอ็น หนึ่งสี่ขีดห้าหนึ่ง นะครับ ก็เป็นตัวย่อแหละเนี่ย Predator Helios Neo นะครับ หน้าจอเห็นไหม จะมีจริงๆแล้วเนี่ยตัวเลือกสองสเปคนะครับ ไม่แน่ใจว่าเมืองไทยจะเข้ามาเป็นสเปคไหน แต่ผมคาดการณ์นะว่าน่าจะเป็นสอง สองตัวนี้มากกว่า สองตัวนี้นะครับ ว่าเป็นจอ สองจุดห้า เค กับ สาม เค จอที่เป็นแบบ แบบ แบบ เอ่อ Full เอช ดี Plus เนี่ยอาจจะไม่เข้ามา เดาว่านะ ในการทำการตลาดว่าเถอะ ส่วน ซี พี ยู ก็เหมือนกันนะครับ ก็น่าจะเป็น สอง เบอร์นี้ คาดการณ์นะในไทยนะ แต่สุดท้ายแล้วอาจจะหมาก็ได้นะ <laughs> แล้วก็มีการ์ดจอแยกนะครับ สี่ศูนย์หกศูนย์ ขึ้นไปในไทย แต่ค่า ที จี พี เนี่ยผมยังไม่เจอว่าเท่าไหร่ แต่ก็เข้าใจว่าน่าจะน่าจะทรงพลัง เพราะว่าเขาเป็นซีรีส์ของตัว Helios ไม่ใช่ Titan ถ้า Titan เนี่ยอาจจะวัตต์น้อยกว่า แต่ว่าตัวเครื่องบางเบากว่า แรมนะครับเป็นแบบ on board มาขนาด สามสิบสอง กิกะไบต์ สูงสุด เข้าใจว่าน่าจะมี สิบหก กิก แล้วก็ สามสิบสอง กิก ให้เป็นตัวเลือกนะครับ เอส เอส ดี ก็เป็น หนึ่ง เทราไบต์นะครับ แต่ผมเข้าใจว่าน่าจะจริงๆ up to น่าถึง สอง เทนะ อาจจะมีสล็อตเดียวที่ตัวเครื่อง แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตัวนั้นแหละสามารถใส่ได้ถึง สอง เทราไบต์ นี่ผมคาดการณ์นะ ผมว่า หนึ่ง เทมันน้อยไปหน่อยจริงๆ ในการใช้งานในยุคนี้ มิติตัวเครื่องนะครับ ก็ประมาณนี้ อืม ก็คือความบางสุดเนี่ยอยู่ที่ สิบเก้าจุดห้าสอง มิลลิเมตร อาจจะเป็นความริมนิดนึง อาจจะมีส่วนที่มันหนาสักหน่อยด้านหลังตัวเครื่อง น้ำหนัก หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัม เอาตรงๆนะก็ไม่เบา เพราะว่าปัจจุบันถ้าเทียบกับโน้ตบุ๊ก gaming สิบสี่ นิ้วด้วยกัน ที่เป็น range ราคาใกล้ๆกันก็แล้วกันนะครับ โอเมนนะ ทางเส้นสิบสี่ ก็จะเป็น หนึ่งจุดเจ็ด นะ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหกสาม อ่ะ ถ้าเป็น อาร์ โอ จี Zephyrus สี่สิบสี่ ก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า อะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเป็น เอ่อ เอ็ม เอส ไอ Stealth สิบสี่ เอ ไอ Studio ก็จะเป็น หนึ่งจุดเจ็ด นี่แหละ แบตเตอรี่ เจ็ดสิบหก วัตต์อาวก็ถือว่าก้อนใหญ่นะนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะใช้งานได้นานแค่ไหนอยู่ที่การ consume ไฟนะแต่ก็เข้าใจว่าน่าจะนานเพราะว่ามันเป็น Core Ultra และไม่ใช่ Core i นะครับ อะแดปเตอร์ สองร้อยสามสิบ วัตต์ แล้วก็ระบบการเชื่อมต่อไร้สายเป็น Wi-Fi หก อี แบบมี Killer สามารถปรับ Priority ได้ แล้วก็มีพวกซอฟต์แวร์อื่นๆนะครับ Predator Sense Acer Purify View Purify Voice นะครับ Phone สามตัว อะไรอย่างนี้เป็นต้น เว็บแคม Full เอช ดี นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโน้ตบุ๊กที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะรอคอยการมากันสำหรับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กหน้าจอ สิบสี่ นิ้ว แบบแรงทรงพลังนะครับ เล่นเกมก็ดี ทำงานก็ได้ ราคาเนี่ยเมืองนอกนะครับเขาตีเงินไทยเนี่ยผมตีเงินไทยไม่ใช่เขาผมนี่แหละตีเงินไทยนะครับ อยู่ที่ราวๆ หกหมื่น บาทขึ้นไป รอลุ้นกันว่าในไทยเนี่ยจะกดได้เริ่มต้นต่ำกว่า หกหมื่น หรือเปล่า เพราะว่าบางทีต้องบอกว่าอย่างนี้ก่อน Acer ไทยเนี่ยส่วนมากแล้ว เท่าที่ผมจำได้นะ มันจะมีราคากลางที่เป็นราคาเมืองนอกที่เป็นเหรียญสหรัฐนะครับ แต่พอขายไทยทีไรเนี่ยจะถูกกว่าทุกทีแหละ อาจจะถูกกว่า สามพัน สองพัน อันนี้แล้วแต่ รอลุ้นอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ Acer Predator Helios สิบสี่ นะครับต้องบอก Predator Helios Neo สิบสี่ ด้วยนะครับ ขออภัยผมพิมพ์ตกไปนะครับ สเปค Core Ultra การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ นะครับ แรงล้ำนะครับ จอ สิบสี่ นิ้ว สาม เค เบา หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัม ตัวจริงจะมาเป็นยังไง ขายไทยกี่โมงเท่าไหร่ ถ้าผมทราบเมื่อไหร่จะมาแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ